เอาละครับพี่น้องผมจะสอนวิธีการกระโดดแบบ assassin อย่างถูกต้องให้ดูนะครับดูครับสาม สอง หนึ่งพุ่งไปเลยแหกครับอุ้ยตายไอแป๊บ วิธีการเป็น assassin อย่างถูกต้องนะครับคุณต้องมีวิชานี้วิชาเออปีนป่ายนะดูผมนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเอาแหกกูหน้าแตกแป๊บรุ่นพี่ไม่ได้เรื่องเลยดูหนูนี่ดู assassin อย่างหนูอะทำได้แน่ๆไปแล้วแหกเอาจะเกาะเอ้ยเป็นไงหนูยังเกาะได้อยู่นะน่าจะดี
skill ปีนป่ายมันต้องอย่างพี่น้องเฮ้ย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 เกือบตกแล้วเกือบตกชิบหายหัวใจแทบไปอยู่ปลายตีนโอ้โหโอ้โห
มึงแกล้งกูใช่ไหมกูงอนแป๊บ
กูเห็นแม่งใช้ skill assassin กูอยากใช้บ้างว่ะกูขอเริ่มจากประตูนี้ก่อนกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยประตูไอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
แมวทุกตัวต้องการเป็น assassin ผมจะสอนวิธีเป็น assassin อย่างถูกต้องผมจะมาไล่จับนกตรงนั้นนะครับแป๊บแปะแหกอ้าวประตูปิดนี่หว่าเอาเฮ้ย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 อะไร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 เมื่อกี้มีผีจับตูดใช่ไหม
เฮ้ยกูเป็น assassin แป๊บเฮ้ยของร่วงชิบหายละ กูวิ่งมุดถังขยะแป๊บแป๊บโอ้
วันนี้หนูจะมากระโดดโชว์ฮะโอเคกระโดดชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองแหกปวดหัวเลยอ่ะ โอ้ยมึน
เจ้านายรู้เปล่าการที่มีเมียเป็น assassin เนี่ยเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยใช่ไหมนี่กูปีนแล้วประตูแม่งหนีมือโอ้ยเจ็บ
ไม่ได้กูจะลงยังไงเนี่ยแล้วกูปีนได้ไงเนี่ยเดี๋ยวกูหามุมเอาไว้ลงนะฮะโอเคหนูจะปีนต้นไม้นะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแอะ
โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดโอ้ยอยากกินบิสกิตอ่ะโอ้ย
อืมเฮ้ยไอ้ข้างหลังมึงเป็นใครเอ้ยเอ้ยคันตีนเอ้ย เอาไอ้ม็อบเปิดประตูให้กูก่อนกูจะไปซื้อโตเกียวจะอะแหก เฮ้ยของหวานอยู่ตรงนั้นเนี่ยบ้าไม้ของเราอยู่ข้างหน้ากระโดดข้ามไปแหกกูไม่รู้กูไม่สนบ้านใครกูจะปีนบ้านแป๊บนะฮะกูจะเป็นเออกูจะมาปล้นบ้านกูจะเป็นโจรนะฮะกูกูจะเป็นแมวมองนะฮะกูปีนแป๊บแอะ